จุดเริ่มต้นของการลดน้ำหนักในครั้งนี้นะคะ ก็คืออ้วนมากค่ะ ปวดเข่านะคะ เสื้อผ้าก็ใส่แล้วมันก็ไม่ค่อยโอเค ก็ตัดสินใจที่จะควบคุมอาหารออกกำลังกายตามโอกาสแล้วก็เวลาที่มีค่ะ ร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไป น้ำหนักลดลงกระชับมากขึ้น ควบคุมอาหารเลือกกินเมนูที่ เพื่อสุขภาพมากขึ้นนะคะ กินให้น้อยลงนะคะ แล้วก็มื้อเย็นก็จะไม่กิน ในช่วงเวลาระยะเพียง 1 เดือนนะคะ ก็ทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เฟิร์มขึ้นนะคะ กระชับขึ้นนะคะ ในหลักของการกินเนี่ยก็เน้นในส่วนที่เป็นโปรตีนนะคะ เนื่องจากปกติเราก็จะกินโปรตีนของแอมเวย์อยู่แล้วเนาะ ในปริมาณก็
มันบันทึกเองโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ
อาจจะเพียงพอบ้าง ไม่เพียงพอบ้างในแต่ละวัน แต่เราก็ปรับนะคะ ถ้าโปรตีนเราไม่ได้กินเราก็จะ กินเป็นไข่นะคะ เลือกเมนูโปรตีน อย่างเดินทางเราก็อาจจะเข้าเซเว่นเราก็เลือกดูว่าเฮ้ยเรากินเมนูเซเว่นเนี่ยเป็นตัวโปรตีนอะไรได้บ้าง เช่นเป็น นมถั่วเหลือง หรือว่านมอัลมอนด์นะคะ กาแฟก็ปรับที่เคยกินผสมน้ำตาลกินคาปู ก็กินเป็นกาแฟดำนะคะ ร้อนหรือเย็น เป็นอเมริกาโน่ร้อนหรือเย็น
มันบันทึกเองโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ